จากบทเรียนที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้ในเรื่องของพื้นฐานการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการไปแล้วนะคะสำหรับบทเรียนนี้เป็นแนวทางการจัดการเรียนรู้ที่ได้บูรณาการความรู้ตามแนวทาง STEM ศึกษาร่วมกับกระบวนการ STEAM Design Process นะคะ STEM คืออะไรและกระบวนการ STEAM Design Process จะเป็นยังไงไปเรียนรู้กันเลยค่ะ STEM ศึกษา Science Technology Engineering and Mathematics Education นะคะ STEM Education คือแนวทางการจัดการเรียนรู้ที่ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้และสามารถบูรณาการความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี กระบวนการทางวิศวกรรม และคณิตศาสตร์ ไปใช้เชื่อมโยงในการแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันของเด็กๆนะคะ รวมไปถึงการพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ 21 ด้วยค่ะ สำหรับกระบวนการ STEAM Design Process นะคะ ถูกพัฒนาขึ้นจากแนวคิดในการจัดการศึกษาแบบ STEM ศึกษา และกระบวนการคิดเชิงออกแบบ Design Thinking ซึ่งเป็นกระบวนการคิดที่ใช้การทำความเข้าใจในปัญหาต่างๆ โดยยึดเอาผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง และนำเอาความคิดสร้างสรรค์และมุมมองต่างๆ มาสร้างไอเดีย หรือแนวทางในการแก้ไขปัญหานำมาเพื่อทดสอบและพัฒนาเพื่อให้ได้แนวทางหรือนวัตกรรม ที่ตอบโจทย์กับสถานการณ์นั้นๆ ค่ะ กระบวนการ STEAM Design Process นะคะ มีทั้งหมด 5 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 Ask คือการตั้งคำถามนะคะ เป็นการตั้งคำถามกระตุ้นความคิดของเด็กๆ ค่ะ ข้อ 2 Imagine นะคะ เป็นการจินตนาการ จินตนาการในที่นี้ให้เด็กๆ จินตนาการชิ้นงานของตัวเองค่ะว่าเด็กๆ อยากจะทำอะไร 3. Plan ค่ะ เป็นการวางแผนลงมือปฏิบัตินะคะ ว่าเด็กๆ อยากจะใช้วัสดุอุปกรณ์อะไร และวิธีการทำอย่างไรค่ะ 4. Create ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะจะให้เด็กๆ ได้ลงมือทำตามแผนของตัวเองค่ะ 5. Reflect and Redesign ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เป็นขั้นตอนนำเสนอผลงานค่ะ กับเพื่อนๆ แล้วก็คุณครูเนี่ยสามารถให้คำแนะนำในขั้นตอนนี้ได้ค่ะ และยังสามารถกลับไปปรับปรุงผลงานตามกระบวนการได้อีกครั้งค่ะ เราก็ได้ทราบกันไปแล้วนะคะว่า STEM คืออะไรและกระบวนการ STEAM Design Process มาจากไหนสำหรับบทเรียนนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่บทเรียนหน้าค่ะ